สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNS Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ Pick a deck นะคะ จะหนักจัดเต็มในหัวข้อ ทำไมแฟนเก่าไม่กลับมาสักทีนะ <laughs> ก็คงจะเหมาะสำหรับคนที่ ยังรอแฟนเก่าหรือคนที่ยัง move on ไม่ได้ แล้วอยากจะรู้ว่า เอ๊ะทำไมเขายังไม่กลับมาสักทีนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ กองไพ่มีทั้งหมด 4 กองนะคะ 1 2 3 แล้วก็ 4 ตั้งสมาธินิ่งๆนะคะ ใช้เวลาเยอะๆ แล้วก็นึกถึงหน้าเขา ถึงแม้ว่าจะไม่อยากนึกถึงก็ตามนะคะ <laughs> ก็นึกถึงหน้าเขานะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังหนุ่ยเฉลยกัน แล้วถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนุ่ยในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามข่าวสารหรือว่ามี pick a card ให้เล่นพูดคุยกันใน Instagram ได้เลยนะคะ IG VNSTAROTT เนาะ โอเคมา เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกองที่1กันเลยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่กองที่1เลยนะคะ นั่นก็คือกองนี้นั่นเองเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมแฟนเก่าของเราเนี่ยเขายังไม่กลับมาสักทีนะ ทำอะไรอยู่อะ คิดอะไรอยู่คะ ขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ แป๊บนึงนะ คนกองที่1หน่วยรู้สึกว่าเราอาจจะเจอปัญหารักสามเศร้านะคะ นั่นก็คือมันมีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของเรา ตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกจนกระทั่งเลิกรากันไปนะคะ มันมีเรื่องโกหกเกิดขึ้นมากมาย ถ้าถามว่าทำไมเขายังไม่กลับมาสักที คำตอบก็คือเขา enjoy อยู่กับคนอื่นนั่นแหละนะคะ เขา คุยอยู่กับคนนั้น และเขาก็ พยายามที่จะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ดีกับคนนั้นมากๆนะคะ และเขาก็ให้โอกาสคนนั้นที่จะเข้ามาแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ แต่เราสองคนก็เหมือนคนที่รักๆเลิกๆกันมาอยู่แล้วนะคะ คนกองที่หนึ่ง ความสัมพันธ์มันยังคงมีอยู่ connection ระหว่างคุณกับแฟนเก่าเนี่ยยังไม่ได้ขาดซะเลยทีเดียว ยังคงจะได้ติดต่อกันอีกอยู่ แต่ที่เขายังไม่กลับมาสักทีอย่างที่หนุ่ยบอกเขาอยากจะลองกับคนนั้น เขาอยากที่จะลองคุยกับคนนั้นก่อนแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเราเขาก็ให้เก็บเอาไว้ในใจนะ เขาก็ยังรู้สึกว่าแบบ เรายังไม่หายไปไหนอะและเราก็ตั้งใจรอเขาด้วยนะคะ เรารอเขา และเขาก็รู้ว่าเรายังรอเขาอยู่นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวเขานะจะสร้างความสับสนให้เราอย่างมากเลยมีไพ่7ถ้วย เราจะมีความรู้สึกว่าตกลงจะกลับหรือไม่กลับ ทำไมถึงต้องมามาหายหาย คุยบ้างไม่คุยบ้าง บางทีก็ดี บางทีก็ไม่ดี บางทีก็เหมือนกับไม่สนใจเราเลยเนี่ย แล้วก็มาทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ ทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้เรารู้สึกว่าแบบนี่มันคืออะไรกันแน่แต่จริงๆแล้วว่าสาเหตุที่เขาไม่กลับมาสักทีมันไม่ใช่ว่าเขาไม่พร้อมหรอกนะเขาติดที่ว่าเขาอะเปิดใจให้คนอื่นและเขาก็อยากที่จะลองจริงจังกับคนอื่นลองดูอยากให้โอกาสกับคนอื่นลองดูนะคะว่ามันจะไปกันรอดไหมถ้าไปกันรอดเขาก็จะไปต่อแต่ถ้าไม่รอดเขาอาจจะกลับมาแต่อันเนี้ยหนุ่ยไม่สามารถดูให้ได้หรอกนะว่าเขาจะกลับหรือว่าไม่กลับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวข้อนั้นนะคะซึ่งหัวข้อวันนี้ก็คือทำไมเขายังไม่กลับมานี่ก็คือสาเหตุและเหตุผลของเขานะคะที่เขายังไม่กลับมาเนาะสำหรับคนกองที่1นะคะโอเคค่ะปานเดี๋ยวเราเดินทางไปกองที่2กันนะจ๊ะ ค่ะเรามาดูกองที่2กันนะคะว่าทำไมแฟนเก่ายังไม่กลับมาสักทีหนึ่งนะคะ ขอเวลาเปิดไพ่สักครู่นะคะ5เหรียญ Judgment Queen ถือเหรียญ9ถ้วย The Star สัมผัสได้ว่าเขาอะยังไม่ลืมเราแต่ว่าเขาก็โอเคกับการอยู่คนเดียวเขารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวแบบนี้แหละดีละเขาไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้อยากจะเป็นอิสระเราไม่พร้อมที่จะกลับมาเจอดราม่าที่เราสองคนเคยดราม่าต่อกันแล้วเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่ถ้าถามว่าเขายังรู้สึกกับเราไหมหรือว่าเขายังรู้สึกกับเราไม่น้อยนะคะเขายังคงรู้สึกอยู่ยังคงคิดถึงอยู่แล้วก็ยังรักอยู่นั่นแหละแต่ว่าความรักมันก็น้อยลงมากๆเพราะมันโดนทับถมไปในเรื่องของความเหนื่อยการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะคะมันเหมือนกับคุณสองคนทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแล้วก็ตีกันบ่อยๆนะ <laughs> ทีเนี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเหนื่อยนะ พอเถอะแต่เขายังไม่ได้ปิดกั้นโอกาสนะยังไม่ได้ปิดกั้นโอกาสที่เราสองคนจะได้คุยกันหรือว่าคนกองที่สองอ่ะจะได้คุยกันแต่แค่ว่าที่เขายังไม่กลับมาเพราะเขารู้สึกว่าแบบนี้สบายละเขาอยู่แบบชิลๆได้แล้วเขาแฮปปี้นะคะกับการอยู่กับตัวเองอยู่คนเดียวไม่อยากที่จะต้องมานั่งอยู่บนความคาดหวังของใครไม่อยากคบให้ปวดหัว ยังไม่อยากที่จะมีใครเพื่อที่ต้องรับผิดชอบอะเขารู้สึกว่าการมีแฟนหรือการมี relationship นะตอนนี้ต้องรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเขาก็ไม่อยากจะรับผิดชอบเขาไม่อยากที่จะทำอะไรแบบที่มันฝืนอะคือเหมือนกับตอนที่คุยกันปกติเนี่ย ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นึกออกใช่ไหมแต่พอเป็นแฟนปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมีหน้าที่อ่ะ1 2 3 4 5อ่ะเช่นต้องคุยกันทุกวันพอไม่คุยกันวันหนึ่งอ่ะมีเรื่องละมีปัญหาละเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ comfortable แล้วอยู่แบบเนี้ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันฟรีมัน relax กว่านะคะมันก็เลยทำให้เขายังคงแบบอยากใช้ชีวิตอิสระอยู่นี่ก็คือเหตุผลของเขาที่เขายังไม่กลับมาหาเราสักทีนะคะของคนกองที่2อ่ะต่อไปเราไปดูคนกองที่3กันนะจ๊ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ทำไมแฟนเก่าเรายังไม่กลับมาสักทีนะ 3เหรียญแน่นอนค่ะ เขามีคนคุยขนาดเปิดไพ่ยังไม่ทันจะได้หมดนะคะเนี่ย <laughs> เขามีคนคุยค่ะ เขามีคนคุยแต่เขายังส่องเราอยู่เลยนะ แต่มันเหมือนกับเราสองคนทะเลาะกันน่ะ ทะเลาะแรงๆเลยนะคะ แล้วก็แตกกันออกไป ที่เขายังไม่อยากกลับมาน่ะ มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ เพราะเขารู้สึกว่ากลับมายังไงก็ทะเลาะกันเหมือนเดิม แล้วเขาตั้งใจแล้วนะคะ ว่าเขาจะไม่กลับมา เขาตั้งใจแล้ว เขาเด็ดขาดแล้วนะคะ เขาคิดมาแล้วว่าต่อให้ณวันข้างหน้าไม่มีใคร เขาก็จะไม่กลับ แสดงว่าที่เขาไม่กลับมาสักทีเป็นความตั้งใจของเขาค่ะนะคะ ของคนกองที่3เนี่ย เขาตั้งใจมาแล้วว่า ไม่ก็คือไม่ เพราะถ้ากลับมามันก็ต้องเจอเรื่องเดิมๆอะไรแบบเดิม แล้วหนุ่ยก็รู้สึกว่าเขาไปขายขนมจีบคนอื่นแล้วนะคะ เขาไปแผงสอนยิงความรักให้คนอื่นไปแล้ว แล้วเขาก็เหมือนกับ move on ไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ อย่างที่บอกค่ะ เขามีคนคุย ถ้ายังไม่ได้คบกันก็น่าจะแบบคุยกันนะ คบหาดูใจแบบเหมือนดูใจกันอยู่นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย คนคนนั้นก็ดันเล่นด้วยกับเขานะ ดันชอบเขาเหมือนกันอะไรเงี้ย ดันคลิกกันน่ะ มันยิ่งทำให้เขาแบบ ไม่คิดอยากจะกลับมาหาเราเพิ่มขึ้นไปอีกอะนะคะ มันเหมือนกับเขาอะ ตอนแรกก็ตั้งใจแล้วว่าไม่ยังไงก็ไม่กลับ มันมีลังเลอยู่นิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้น จนกระทั่งเขาไปสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ แล้วมันดันคลิก มันดันรู้สึกดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลยรู้สึกว่าโอเค ฉันตัดสินใจได้แบบ 100% แล้วว่าฉันจะไม่กลับ แล้วก็ตั้งใจว่าไม่กลับนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเหตุผลของคนกองที่3ที่แฟนเก่ายังไม่กลับมาหาเราสักที มันไม่ใช่เพราะเราผิดหรือมันไม่ใช่เพราะเขาผิดหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจของเขา ถ้าคนกองที่3ยังรออยู่ ก็ไม่ต้องรอแล้วนะคะ move on ได้เลย เพราะตัวเขาก็ move on แล้ว แล้วไปไกลแล้วด้วยนะคะ ตัวเนี่ยหรือระยะเวลาไม่รู้ล่ะว่าไปไกลแค่ไหนนานแค่ไหน แต่ใจเขาไปไกลมากๆแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเสียเวลารอนะคะ โอเค ป่ะ เราไปดูกองที่4กันนะคะ ค่ะ คนกองที่4นะคะ ทำไมแฟนเก่าไม่กลับมาหาเราสักทีคะ เปิดไพ่สักครู่นะคะ เขาเหนื่อยกับเราค่ะ ก่อนจะเลิกอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาเหนื่อย เขาเบื่อ และเขาก็เครียดนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ มันมีความรู้สึกที่แบบว่า มันเหนื่อยอ่ะ พอเถอะนะ ปล่อยให้ฉันได้อยู่คนเดียวเงียบๆเถอะ อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย ประเด็นคือ พอเรากับเขาทะเลาะกันใช่ไหม มันมีความเบื่อ มันมีความเครียด มันมีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้เกิดช่องว่าง พอเกิดช่องว่างปุ๊บ มันทำให้เขาอะไปเจอคนอื่น เขาไปคุยกับคนอื่น ซึ่งเป็นใครสักคนนี่แหละ ที่จะทำให้เขาอะเยียวยาตัวเอง แล้วก็รู้สึกแบบ เฮ้ย หัวใจกระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาอะรู้สึกแย่กับเรานะคะ และเขาก็มุ่งหน้าพุ่งไปที่คนนั้น และก็เดินไปจากเราในแบบที่ งงๆ คือณวันที่เลิกกันหน่อยมีความรู้สึกว่าคนกองที่4อาจจะเลิกกันในแบบงงๆด้วยซ้ำว่าเรายังงงเลยว่าแบบเอ๊ะนี่เลิกแล้วเหรอทำไมเลิกง่ายจังทำไมเลิกไวจังอะไรทำนองนั้นนะคะมันเกิดจากว่า1เขาเบื่อโดยทุนเดิม2เขาเหนื่อยโดยทุนเดิมนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเขาดันไปเจอใครสักคนที่มันดันคุยแล้วคลิกพอคลิกเสร็จปุ๊บเขาเลยตัดสินใจว่าเอาล่ะฉันจะทำให้เรื่องมันโอเวอร์นั่นก็คือหาเรื่องทะเลาะกับเรานะคะให้มันใหญ่โตไปเลยนะคะเพื่อที่จะได้ เอาเวลา ไป คุยกับคนอื่นแทน และก็หาเรื่องเพื่อที่จะโสดให้ตัวเองได้เคลียร์แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เขาอ่ะอยากจะเริ่ม แต่ถามว่าเขาเริ่มหรือยังก็ยังหรอกนะคะแต่ว่าถามว่าทำไมเขาถึงไม่กลับมาสักทีมันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากกลับมาเจออะไรเดิมๆแล้วค่ะมันหมด passion ในตัวเราแล้วความรู้สึกของเขาไม่ได้รักเราเหมือนเดิมแล้วมันเหลือแต่ความเหนื่อยแล้วก็ความทรงจำที่มันดีๆมันก็มีแหละนะคะแต่ว่าที่ไม่ดีเขาดันจำแม่นซะอย่างนั้นนะคะคือเรื่องดีๆมีมาแบบ7ปี8ปี10ปีแต่แบบเรื่องไม่ดีมีอยู่ก็จึ้งนึงแต่เขาดันไปจำเรื่องนั้นซะอย่างนั้นนะคะมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่กลับมาหาเราสักทีและอยากที่จะ move on ไปกับคนใหม่ๆมากกว่านะคะโอเคค่ะเรียบร้อยทั้งหมด4กองนะคะทำไมแฟนเก่าถึงยังไม่กลับมาหาเราสักทีหนึ่งนะคะก็น่าจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่แฟนเก่ายังไม่กลับมาไม่ใช่หัวข้อแฟนเก่าจะกลับมาไหมโอเคนะคะแยกให้ออกนะคะเข้าใจกันด้วยนะคะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกกองไหนอ่ะเหตุผลมันก็คือแฟนเก่ายังไม่กลับมาถูกไหมเพราะว่าหัวข้อคือทำไมแฟนเก่ายังไม่กลับมาสักทีแสดงว่าเหมาะกับคนที่รอแล้วแฟนยังไม่กลับมาโอเคนะคะโอเคค่ะเรียบร้อยทั้งหมดนะคะสำหรับวันนี้ยังไงขอบคุณมากๆนะคะที่ดูกันมาจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย